สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ English with Teachable ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ภาษาอังกฤษพื้นฐานกับครูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเรื่อง Describe an Objects Vocabulary หนึ่ง นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น และมีเนื้อหาแบบไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง เลยนักเรียนต้องสามารถบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับการอธิบายลักษณะของสิ่งของได้ถูกต้องนะครับ ข้อที่สองนักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งของได้ถูกต้อง ข้อที่สามครับนักเรียนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย Describe an object vocabulary หนึ่ง หรือว่าการอธิบายลักษณะของสิ่งของ ชุดคำศัพท์ที่หนึ่งครูบอลจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ชุดคำศัพท์ด้วยกัน วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับชุดคำศัพท์ที่หนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเรียนจบในบทนี้แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถต่อยอดไปในเรื่องของ Describe an object vocabulary สอง แล้วก็นำไปสู่การอธิบายสิ่งของใน part ถัดๆไป แต่คำศัพท์ครูบอลจะแบ่งออกเป็น สอง ชุดด้วยกันนะครับ ไปติดตามคำศัพท์ชุดที่ หนึ่ง ด้วยกันได้เลยครับ Okay, number one is S O F T S O F T soft soft นะครับ is mean นุ่มหรืออ่อนโยน นี่ครับภาพประกอบนะครับ ก็หมอนนั่นเองนะครับ ให้ความรู้สึกที่นุ่มนะครับ อ่อนโยนคือเราใช้ในการนอนใช่ไหมครับ ก็คือมันทำให้เราหลับสบายนะครับให้ความรู้สึกของ soft นั่นเองนะครับ โอเค next hard คำนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าสามารถออกเสียงได้ สอง รูปแบบด้วยกัน เน้นในตัว R เสียงจะก้องแบบเออนะครับ เป็น hard ในแบบที่เน้นตัว R เนี่ยจะเป็นอเมริกันกับ hard hard ส่วนที่ไม่เน้นตัว R หรือไม่ออกเสียง R เนี่ยจะเป็นแบบ British English นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ It mean แข็ง ถ้าเป็นใช้กับอากาศแปลว่ารุนแรงได้ด้วย หรือใช้เกี่ยวกับงานก็คือยาก นี่คือภาพประกอบนะครับสำหรับวันนี้เราเป็นการอธิบายกับความแข็งนั่นเอง ทีนี้ครูบอลยกตัวอย่างเป็นรูปภาพก้อนหิน Next L I G H T light บทนี้เราจะไม่ได้หมายความถึงหลอดไฟหรือว่าดวงไฟนะครับคำว่าเบาความหมายของเขาเนี่ยแปลว่าความสว่างก็ได้ แปลว่าไฟหรือว่าหลอดไฟก็ได้ครูบอลยกตัวอย่างเป็นรูปภาพขนนกนะครับ แน่นอนครับขนนกมีน้ำหนักที่เบานั่นเอง Next H E A V Y คำนี้อ่านว่า heavy heavy is mean หนัก นะครับ หรือซึ่งตัวใหญ่ถ้าใช้กับคนนะครับอาจจะเคยได้ยินเป็นรุ่นของนักมวยก็คือ heavyweight นะอะไรพวกนี้นะครับ heavyweight นะครับก็คือ heavy แล้วตามด้วย weight ที่แปลว่าน้ำหนักนั่นเองครับก็คือน้ำหนักที่สำหรับคนที่ทำไมครับตัวค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับหรือว่าแปลว่าหนักนะครับรูปภาพประกอบนี่ครับโอ้เด็กชายคนนี้นะครับแบกหนังสือหรือว่าสมุดหลายเล่มเลยไปโรงเรียนนะครับที่รับชมอยู่นี่หลายๆคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับไม่จัดตารางสอนไม่จัดตารางเรียนขนไปหมดครับห้าวันมีกี่วิชาก็เอาไปเรียนทั้งหมดนะครับอย่าทำแบบนั้นบ่อยๆนะครับไม่ดีนะอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะครับ S Q U A R E S Q U A R E square square is mean สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับภาพประกอบตรงนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่พวกเราคุ้นเคยกันนั่นเองนอกจากแปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว square แปลว่าลานกว้างก็ได้นะครับ R O U N D R O U N D round round นะครับ is mean กลมหรือรูปทรงกลมรูปร่างลักษณะวงกลมนั่นเอง round คำที่เราเคยเรียนผ่านไปแล้วก็คือ roundabout roundabout ก็คือวงเวียนนั่นเองนะครับก็มาจากคำนี้แหละ R O U N D round ที่แปลว่าลักษณะกลมหรือว่ารูปทรงกลมนั่นเองครับ M E T A L M E T A L metal metal is mean โลหะครับนี่ก็คือสิ่งของที่ผลิตจากโลหะนั่นเองหลายคนอาจจะสงสัยว่าโลหะที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอยากจะอธิบายสั้นๆง่ายๆให้นักเรียนได้ทราบนะครับก็คือโลหะเนี่ยมันเกิดจากการถลุงของ แร่ที่มันมาจากดินนะครับพูดง่ายๆถ้าพูดถ้าพูดว่าโลหะมาจากดินก็ไม่ผิดนะครับเพราะมันเป็นการถลุงแร่เหมือนพวกทองพวกสำริดพวกอะไรต่างๆพวกนั้นที่เขา เอามาจาก ดินนะครับเอามาแยกชั้นแยกอะไรนะครับก็ถ้าหากผิดพลาดอะไรตรงไหนก็หรือใครที่มีความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ช่วยบอกครูบอลด้วยนะครับ P L A S T I C plastic คำนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าอ่านออกเสียงได้สองแบบด้วยกัน plastic นะครับ tick นะ tick plastic หรือว่าใครจะเป็น plastic plastic ก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับสามารถอ่านออกเสียงได้สองรูปแบบด้วยกันวัตถุพลาสติกนั่นเองพลาสติกที่คนไทยเรียกกันพลาสติกพลาสติกนะครับมีอะไรบ้างนี่เลยหลากหลายสิ่งของในชีวิตประจำวันที่พวกเราใช้และ ไม่สามารถ ย่อยสลายได้โดยระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นขยะที่จะอยู่คงทนไปอีกนานเลย เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลแล้วกันนะครับ W O O D หรือว่า W O O D คำนี้อ่านว่า wood wood is mean ไม้ครับ หรือว่าเนื้อไม้ แปลว่าป่าไม้ก็ได้ แต่ในที่นี้ในวันนี้เนี่ยเราจะเน้นไปในทางที่แปลว่าไม้ที่แปรรูปออกมาแล้ว ภาพประกอบนะครับ wood wood C A R D B O A R D C A R D B O A R D คำนี้นะครับอ่านว่า cardboard cardboard นะครับ ก็จะในพยางค์ที่สองเนี่ยคำว่า board เนี่ยก็ถ้าใครอยากเน้นตัว R เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบอเมริกันอย่างที่ครูบอลบอกนะครับ ก็สามารถเน้นได้ หรือใครที่จะอ่านออกเสียงปกติเป็น board board ก็ได้ไม่ผิดนะครับหลายคนอาจจะแปล card ก็คือการ์ด board ก็คือกระดานกระดานกระดานการ์ดหรือเปล่าอ่าไม่ใช่นะครับอย่าไปแปลตรงตัวขนาดนั้นคำบางคำก็ไม่ไม่ควรที่จะแปลตรงตัวนะครับ กระดาษแข็งครับ คือกระดาษแข็งนั่นเองนะครับนี่ลักษณะหน้าตานะครับที่นักเรียนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี กระดาษแข็งหรือว่ากระดาษลังที่พวกเราเรียกกันนี่แหละนะครับครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับคำศัพท์ที่ครูบอลนำมาให้สำหรับชุดที่หนึ่งวันนี้เป็นเกี่ยวกับการอธิบายลักษณะของสิ่งของ เรากลับไปทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ S O F T soft นุ่ม อ่อนโยน H A R D hard แข็ง รุนแรง ยาก L I G H T light เบา ความสว่าง ไฟ H E A V Y heavy หนัก ซึ่งตัวใหญ่ S Q U A R E square สี่เหลี่ยมจัตุรัส R O U N D round กลม รูปทรงกลม M E T A L metal โลหะ P L A S T I C plastic วัตถุพลาสติก W O O D wood ไม้ เนื้อไม้ ป่าไม้ C A R D B O A R D cardboard กระดาษแข็ง ครับก็จบการเรียนที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทบทวนคำศัพท์นั่นเอง หลังจากนี้เราก็จะมาพบกับแบบฝึกหัดที่จะได้ฝึกทักษะว่าจากคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนรู้เนี่ยนักเรียนสามารถจดจำเข้าใจได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ไปพบกันเลยนะครับอ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูบอลก็มีแบบฝึกหัดฝากไว้อีก ห้า ข้อเช่นเคยนะครับ หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปสำหรับนักเรียนนะครับ ลองฝึกทำดูนะครับ ยิ่งฝึกเยอะยิ่งเก่งเยอะแล้วพบกันชั่วโมงถัดไปนะครับ Alright, until next time, goodbye.